ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ มาเสริมกันอีกนิดนึงเกี่ยวกับความร้อนของ Pocket WiFi D-Link รุ่นนี้นะครับ ผมเจอมาเองว่า บางหัวชาร์จนะครับ ถึงแม้ว่าตัวนี้เขาจะไฟหยุดแล้วชาร์จเต็มแล้ว แต่บางหัวชาร์จเนี่ยปล่อยให้ power bank ใช้งานไปเรื่อยๆ และถึงจุดๆหนึ่งไฟตัวนี้ลดลงเอง หัวชาร์จบางรุ่นเขาก็กลับมาชาร์จใหม่นะครับ ซึ่งต้องระวังด้วยนะ พอเริ่มชาร์จใหม่แล้วเราใช้ไปพร้อมกัน การชาร์จด้วยแล้วก็ใช้ Pocket WiFi เล่นเน็ตด้วย ทั้ง สี่จี ทั้ง ห้าจี นี่แหละครับ หรือทั้งคลื่น Wi-Fi ห้า กิก แล้วก็คลื่น สองจุดสี่ กิก มันจะทำให้ตัวนี้ยิ่งร้อนขึ้นไปอีกนะครับ ถึงแม้ว่าวิธีแรกเราจะชันไว้แล้วก็ตาม ตรงนี้เป่าพัดลมสามารถช่วยได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้งานแล้วก็วางไว้ปกติเนี่ย จริงๆมันก็ไม่ร้อนเท่าไหร่หรอก แต่พอมันชาร์จไปด้วยแล้วมันใช้ไปด้วยใช้หลายคนเนี่ยมันจะร้อนนะครับ ฉะนั้นไอเดียที่ผมจะนำเสนอในคลิปนี้ก็มาเสริมให้เฉยๆว่า ให้ชาร์จแบต Pocket WiFi ตัวนี้จนเต็มก่อนนะครับ คุณอาจจะปิดไปก่อนก็ได้นะ แล้วก็ชาร์จแบตให้เต็ม พอเต็มแล้วเนี่ยค่อยเปิดใช้งาน มันจะหยุดชาร์จทันทีขึ้นกับหัวชาร์จนะครับ หัวชาร์จต้องเป็นรุ่นธรรมดา ที่จ่ายไฟ สองจุดสี่ ก็ได้ สองจุดสี่ แอมป์นี่แหละครับ ห้าโวลต์ สองจุดสี่ ชาร์จให้เต็มนะ หรือไม่ก็เป็นหัวชาร์จปกติที่มันไม่ฉลาดพอที่จะตัดไฟนะครับ เขาก็จะใช้งานในขณะที่แบตเต็มเนี่ยแหละ ไฟแบตไม่กระพริบก็คือไม่ได้ชาร์จนะครับ อย่างตอนนี้ผมใช้อะแดปเตอร์บางรุ่นนะ ยกตัวอย่างนะครับ ผมใช้อะแดปเตอร์ Ugreen รุ่นนี้ ซึ่งชาร์จเร็วกับมือถือก็โอเคดี ชาร์จเต็มแล้วก็ถอดอะไรประมาณนี้ แต่พอผมใช้รุ่นนี้ ชาร์จ ตัว Pocket WiFi พอเต็ม แล้วเขาก็หยุด นะครับ หยุดชาร์จตัดไฟไปเฉยเลย ทำให้ Pocket WiFi เนี่ยเขา drain แบตเตอรี่ คือเขาใช้งานแบตเตอรี่ของตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆลดต่ำลงไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นพอถึงจุดๆหนึ่งตัวเนี้ยจะฉลาดพอที่รู้สึกว่าไฟตัวเนี้ยลดลงนะครับ ก็เริ่มกลับมาชาร์จใหม่ ผมไม่แน่ใจว่าเขาดูจากอะไรนะครับ ซึ่งเขาอาจจะพิจารณาจากแรงดันของแบตเตอรี่ตัวนี้ก็ได้ ทั่วๆไป ซึ่งอุปกรณ์ทั่วๆไปก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ แต่พอฟังก์ชันเขาเป็นแบบเนี้ย เขาจะ ชาร์จชาร์จหยุดหยุด ชาร์จชาร์จหยุดหยุดตัวนี้ก็ใช้แบตตัวเอง ขึ้นลงขึ้นลงอะไรประมาณนี้นะครับทำให้พอกลับมาชาร์จเนี่ยก็ก็ชาร์จใหม่อีกรอบ ตัวนี้ก็จะรู้สึกว่าร้อนกว่าปกตินะครับ เป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับหัวชาร์จนะครับ ผมใช้หัวชาร์จบางรุ่นที่เป็นชาร์จธรรมดานี่แหละ ชาร์จไปเรื่อยๆ สองจุดสี่ แอมป์ แล้วเขาก็เต็ม พอเต็มแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเขาก็ใช้ไฟจากหัวชาร์จ โดยที่ไฟชาร์จตัวเนี้ยไม่กระพริบ ซึ่งแบบเนี้ยมันลดความร้อนได้เยอะนะครับ ถ้าเกิดท่านใดที่ใช้งานนิ่งๆ วางเอาไว้ทั่วๆไปเนี่ย ก็แนะนำว่าใช้วิธีผมชาร์จให้เต็มก่อนนะครับ ใช้หัวชาร์จธรรมดานี่แหละ สองจุดสี่ แอมป์ แล้วพอไฟนิ่งแล้วเปิดใช้งาน หรือถ้าคุณจำเป็นต้องใช้แล้วก็ชาร์จไปด้วย คุณก็ใช้หัวชาร์จธรรมดานี่แหละ ชาร์จให้เต็ม ตอนชาร์จก็เปิดพัดลมให้หน่อย แล้วก็อาจจะตั้งเอาไว้แบบนี้นะครับทำให้พอตั้งเอาไว้แล้วเนี่ยเขาก็ชาร์จร้อนแป๊บหนึ่งร้อนมีเวลาจำกัด พอเต็มแล้วเขาก็ไม่ร้อนแล้วครับ แบบนี้ก็จะอุ่นๆ ซึ่งปกติเวลาที่เราใช้งานทั่วไปเนี่ยชันเอาไว้แบบนี้มันก็ไม่ได้ร้อนมาก แต่ถ้าเกิดว่าชาร์จไปด้วยใช้ไปด้วยเนี่ยมันร้อนเต็มๆแน่ๆนะครับ ฉะนั้นรีบชาร์จให้เต็มแล้วรีบหยุดนะครับ ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆที่ผมเจอเองนะครับ ผมซื้อมาใช้แล้วก็ใช้งานได้ดีใช้งานได้พร้อมกันทั้ง Wi-Fi ห้า กิก แล้วก็ สองจุดสี่ กิก อีกรุ่นหนึ่งที่ผมแนะนำเอาไว้เนี่ยก็เป็นรุ่นทางเลือกนะครับ สินค้าจากจีนถูกกว่า แต่ก็ไม่มีแบตแล้วก็ใช้ Wi-Fi พร้อมกัน สอง คลื่นไม่ได้ นั่นแหละคือปัญหาโชคดีที่ผมสั่งรุ่นนี้มาใช้งานนะครับ อาจจะเจอปัญหาเรื่องความร้อนนิดหน่อยก็หาทางแก้ปัญหาเอาตามนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะรีบทดสอบมาตอบให้ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ